สวัสดีค่ะ วันนี้หมอหยกกี้อยู่กับพี่สีกับพี่แอลนะคะ วันนี้ทั้งสองท่านมาทำศัลยกรรมเพิ่มความสวยนะคะ ก็ทำตานะคะทำตาแล้วก็ยกคิ้วนะคะ ทั้งสองคนเลย รู้จักคลินิกฑิตาได้ยังไงคะ
จากพี่อาลี
พี่อะไร
อ๋อจาก
จากพี่อาลีโดยตรงจาก
พี่อาลี
เออคนเนี้ย
ลูกค้า
แล้วรู้สึกว่าอยากทำบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเลยสนใจมาทำ
ชวนกัน
ไม่เคยคิดว่าจะทำนะ
เลยชวนกันมาทำ
แต่พอเห็นเคสพี่อาลีแล้ว
ไม่
อ๋อ
ตัดสินใจชวนพี่สีเลย
ชวนกันเลยนะคะ
เออชวนกันมา
เพราะว่าเห็นคนเขาเพื่อนเขาไปทำที่อื่นเนาะเขาเหมือนแก่ลงเลยอ่ะ
อืม อ๋อพี่อาลีก็เป็นเคสที่หนังตาเยอะเหมือนกันเยอะมากเลยค่ะ
อืม อืม แต่แกไม่ได้ยกคิ้วเนาะ
ใช่ไม่ได้ยกคิ้วนะคะ
อืม
แต่ว่าทีเนี้ย ก่อนทำรู้สึกกังวลเรื่องกลัวเจ็บใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่
กลัวเจ็บด้วย
ให้บอกท่านผู้ชม
กลัวเจ็บด้วยกลัวไม่สวยด้วย
<laughs> แต่ว่าเรื่องเจ็บเนี่ยพอทำแล้วเสร็จแล้วเจ็บไหม
<laughs> ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแบบที่คิดเลยเนาะก็
อ่า
ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะกลัวเข็มกลัวเจ็บแต่อัน
ใช่
อืม
นี้คือ confirm ให้หน่อยค่ะ ไม่เจ็บ
confirm ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเป็นคนที่แบบกลัวทั้งสองท่านเลยนะคะ
เลยค่ะ ใช
แต่ว่า confirm แล้วว่าไม่เจ็บนะ
่
ไม่เจ็บไม่
คะ
ใช่
เจ็บ
อ๋อ
ไม่เจ็บเลย
ค่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตวันตัดไหมนะคะ ตอนนี้หลังทำก็จะยังมีความบวมอยู่นะคะ เนื่องจากว่าของพี่สีกับของพี่แอลก็คือทั้งตัดแต่งชั้นตาตัดหนังตาตัดไขมันออกค่อนข้างเยอะนะคะ รวมถึงยกคิ้วพร้อมกันไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีความบวมยาชาหน่อยนะคะเดี๋ยวหลังทำพอเขาเข้าที่เสร็จแล้วก็จะสวย
ค่ะ
ตอนโอเคขอบคุณมากเลยนะค
โอเคค่ะค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
ะ